นี่คือศักยภาพของ ChatGPT โฟร์ โอ วงเล็บแบบฟรี หนี้ทั้งหมดต่อหัวของประชาชนชาวไทยที่รัฐบาลเคยก่อมา คิดเป็นหัวละเท่าไหร่ โดยเฉลี่ย ในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนี้สาธารณะของไทย รวมทั้งสิ้นประมาณ สิบจุดสองเจ็ด ล้านล้านบาท โดยคิดเป็นหนี้ต่อหัวประชากรอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันแปดร้อยแปดสิบเก้า บาทต่อคน จากประชากรทั้งหมดในประเทศจากแหล่งอ้างอิงสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะ นโยบายแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาท ต่อคนเงินเข้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน หกสิบเจ็ด ผู้มีสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจนที่มีเลขประจำตัวบัตรประชาชนลงท้าย เลข สี่ ห้า หก เจ็ด จำนวน สี่จุดห้าหนึ่ง ล้านคน เงินเข้าวันที่ สามสิบ กันยายน หกสิบเจ็ด ผู้มีสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจนที่มีเลขประจำตัวบัตรประชาชนลงท้าย เลข แปด เก้า จำนวน สองจุดสองห้า ล้านคน คิดเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ และหากนำไปคำนวณกับหนี้ต่อหัวของประชากรไทย โดยเฉลี่ยแล้ว รวมจะเป็นเท่าไหร่โดยเฉลี่ย จำนวนเงินที่แจกทั้งหมดสำหรับผู้มีสิทธิ์รับเงินในวันที่ ยี่สิบเจ็ด และวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมอยู่ที่ หกหมื่นเจ็ดพันหกร้อย ล้านบาท หกสิบเจ็ดจุดหก พันล้านบาท จากการแจกเงินให้คนละ หนึ่งหมื่น บาท หลังการแจกเงินนี้ หนี้เฉลี่ยต่อหัวของประชากรไทย จะลดลงจาก หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันแปดร้อยแปดสิบเก้า บาท เป็น หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันแปดร้อยแปดสิบเก้า บาทต่อคน ไม่สินี้ต่อหัวต้องเพิ่มขึ้นสิ เพราะเงินที่ได้มามันมาจากภาษีของประชาชนอีกที เอาไปคิดใหม่นะ ChatGPT อ๋อหลังจากแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทต่อคน ซึ่งมาจากภาษีของประชาชน หนี้เฉลี่ยต่อหัวของประชากรไทย จะเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันแปดร้อยแปดสิบเก้า บาท เป็นประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อคน ส่วนนี้เป็นคำตอบของ ClaudeAI คำถามที่หนึ่ง Claude ตอบว่าในการตอบคำถามนี้อย่างถูกต้อง เราต้องพิจารณาข้อมูลหนี้สาธารณะล่าสุดของประเทศไทย และจำนวนประชากรปัจจุบัน อย่างไรก็ตาม ข้อมูลที่ผมมีอาจไม่ใช่ข้อมูลล่าสุด ณ วันที่คุณถามเนื่องจากฐานข้อมูลของผม มีการอัปเดตครั้งล่าสุดในเดือนเมษายน สองพันยี่สิบสี่ จากข้อมูลที่ผมมีณช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสี่ หนี้สาธารณะของประเทศไทยอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด ล้านล้านบาท ประชากรไทยมีจำนวนประมาณ เจ็ดสิบ ล้านคน หากเราใช้ตัวเลขประมาณการเหล่านี้ เราสามารถคำนวณหนี้สาธารณะต่อหัวได้ โดยการหารหนี้สาธารณะทั้งหมดด้วยจำนวนประชากร เศษสิบล้านห้าแสนล้าน ส่วน เจ็ดสิบ ล้านเท่ากับ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ดังนั้นโดยเฉลี่ยแล้วหนี้สาธารณะต่อหัวของประชาชนไทยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท อย่างไรก็ตามขอเน้นย้ำว่านี่เป็นเพียงการประมาณการอย่างคร่าวๆ และตัวเลขที่แท้จริงอาจแตกต่างออกไป ขึ้นอยู่กับข้อมูลล่าสุดณวันที่คุณถามผมแนะนำให้คุณตรวจสอบข้อมูลจากแหล่งที่เป็นทางการ เช่น สำนักงานบริหารหนี้สาธารณะกระทรวงการคลัง เพื่อข้อมูลที่แม่นยำและเป็นปัจจุบันที่สุด คุณต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับหนี้สาธารณะของประเทศไทยหรือไม่ จริงๆ มันควรอ่านว่า
ClaudeAI.
ส่วนนี้คือคำตอบของคำถามที่สอง หนึ่ง คำนวณจำนวนเงินที่แจก จำนวนผู้มีสิทธิ์รวม สี่จุดห้าหนึ่ง ล้านคนบวก สองจุดสองห้า ล้านคน เท่ากับ หกจุดเจ็ดหก ล้านคน จำนวนเงินที่แจกต่อคน หนึ่งหมื่น บาท จำนวนเงินทั้งหมด หกจุดเจ็ดหก ล้านคนคูณ หนึ่งหมื่น บาท เท่ากับ หกหมื่นเจ็ดพันหกร้อย ล้านบาท สอง คำนวณผลกระทบต่อหนี้ต่อหัวโดยเฉลี่ย หนี้ต่อหัวโดยเฉลี่ยที่คำนวณไว้ก่อนหน้า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท เงินที่แจกเพิ่มต่อหัวโดยเฉลี่ย หกหมื่นเจ็ดพันหกร้อย ล้านบาท หาร เจ็ดสิบ ล้านคน ประมาณ เก้าร้อยหกสิบหก บาท ดังนั้นหนี้ต่อหัวโดยเฉลี่ย หลังจากการแจกเงินจะเป็น หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท บวก เก้าร้อยหกสิบหก บาท เท่ากับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าร้อยหกสิบหก บาท สรุป จำนวนเงินที่ใช้ในนโยบายแจกเงินนี้ หกหมื่นเจ็ดพันหกร้อย ล้านบาท หนี้ต่อหัวของประชากรไทย โดยเฉลี่ยหลังจากการแจกเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าร้อยหกสิบหก บาท ขอให้ทราบว่าตัวเลขนี้เป็นการประมาณการอย่างคร่าวๆ โดยอิงจากข้อมูลที่มีอยู่และสมมุติฐานบางประการ เช่นจำนวนประชากรที่ เจ็ดสิบ ล้านคน และหนี้สาธารณะต่อหัวที่คำนวณไว้ก่อนหน้า นอกจากนี้ การเพิ่มขึ้นของหนี้ต่อหัวนี้เป็นเพียงการคำนวณทางคณิตศาสตร์อย่างง่าย และไม่ได้คำนึงถึงปัจจัยทางเศรษฐกิจอื่น ๆ ที่อาจส่งผลต่อหนี้สาธารณะในระยะยาว คุณมีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับการคำนวณนี้ หรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมในประเด็นใดหรือไม่ครับ